ถั่งเช่า มีประโยชน์จริงหรือหลอกลวง ชมคลิปนี้หรือฟังคลิปนี้แล้วมีประโยชน์โปรดแชร์ให้ทุกคนเข้าใจกัน มาฟังกันเลยหากใครมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน อาจจะเคยเห็นท่านชมโฆษณาทางทีวีหรือวิทยุที่พบได้ทั้งวัน กับเครื่องดื่มผสมถั่งเช่า ที่อ้างสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมาย จริงๆแล้วถั่งเช่าคืออะไรมีประโยชน์ต่อร่างกายมากแค่ไหน และควรรับประทานมากน้อยแค่ไหนมาศึกษากันอย่างละเอียดกันดีกว่า ถั่งเช่าคืออะไร ข้อมูลจาก เฟซบุ๊กเพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตระบุว่าถั่งเช่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ก็มาจากเชื้อราที่เจริญเติบโตบนซากหนอนมีสรรพคุณเชิงเภสัชสมุนไพรหลายอย่างและสามารถบริโภคได้ ถ้าไม่กินเยอะเกินไปหรือมีอาการแพ้รวมถึงผู้ป่วยบางโรครองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพมาศสุนทรเจริญนนท์และธิดารัตน์จันดอนสำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่าถั่งเช่าประกอบด้วย สองส่วนคือส่วนที่เป็นตัวหนอนคือตัวหนอนของผีเสื้อและบนตัวหนอนมีเห็ดชนิดหนึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Cordyceps sinensis Berk Saek หนอนชนิดนี้ในฤดูหนาวจะฝังตัวจำศีลอยู่ใต้ดินภูเขาหิมะ เมื่อน้ำแข็งเริ่มละลายสปอร์เห็ดจะพัดไปกับน้ำแข็งที่ละลาย แล้วไปตกที่พื้นดินจากนั้นตัวหนอนเหล่านี้ก็จะกินสปอร์ และเมื่อฤดูร้อนสปอร์ก็เริ่มเจริญเติบโตเป็นเส้นใยโดยอาศัยการดูดสารอาหารและแร่ธาตุจากตัวหนอนนั้น เส้นใยงอกออกจากท้องของตัวหนอน และงอกออกจากปากของมันเห็ดเหล่านี้ต้องการแสงอาทิตย์มันจึงงอกขึ้นสู่พื้นดิน รูปลักษณะภายนอกคล้ายไม้กระบอกส่วนตัวหนอนเองก็จะค่อยๆตายไปอยู่ในลักษณะของหนอนตายซากฉะนั้น ถั่งเช่าที่ใช้ทำเป็นยาก็คือตัวหนอนและเห็ดที่แห้งแล้วนั่นเอง ถั่งเช่ามีประโยชน์จริงหรือไม่ ถั่งเช่าถือได้ว่าเป็นยาสมุนไพรที่มีการใช้อย่างแพร่หลายในประเทศจีนนานนับศตวรรษ ถั่งเช่าอุดมไปด้วยสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ได้แก่โพลีแซคคาไรด์ กาแลคตาแมนนัน นิวคลีโอไทด์ อะเดโนซีน คอร์ดิเซปิน คอร์ดิเซปิกแอซิด กรดอะมิโนและสเตอรอล เอโกสเตอรอล เบต้าซิโตสเตอรอล นอกจากนี้ยังประกอบด้วยสารอาหารสำคัญอื่นๆ เช่น โปรตีน วิตามินต่างๆ อี เค บี หนึ่ง บี สอง และ บี สิบสอง และแร่ธาตุต่างๆ โพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียมเหล็กสังกะสีและซิลิเนียม เป็นต้นนอกจากนี้ถั่งเช่ามีสรรพคุณทางยาแผนโบราณที่ใช้กันแพร่หลายในประเทศจีนในเรื่องของกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศ และใช้เป็นยาบำรุงร่างกายบำรุงอวัยวะภายในเช่นปอด ตับและไตเป็นต้นจากการทดลองในหลอดทดลองและสัตว์ทดลอง พบว่าถั่งเช่ามีฤทธิ์ปรับสมดุลของร่างกาย กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ต้านมะเร็งลดระดับน้ำตาลในเลือดต้านการอักเสบ และกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศเป็นต้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าถั่งเช่ามีการใช้อย่างแพร่หลายและมีราคาสูง แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะการศึกษาทางคลินิกยังมีน้อยที่ศึกษาในคนอย่างเป็นระบบมีน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นกรณีศึกษาเท่านั้น กาแฟถั่งเช่า ลดอาการปวดข้อปวดหลังได้จริงหรือ ข้อควรระวังในการทานถั่งเช่าควรระวังการใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน เนื่องจากถั่งเช่ามีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดได้ จะไปเสริมฤทธิ์กับยาลดน้ำตาลในเลือดที่หมอให้ท่านมาทาน ควรระวังการใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มป้องกันการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด เนื่องจากถั่งเช่ามีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด ควรระวังการใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน อิมมูโนซุเพรสซีฟ ทั้งนี้เพราะว่าถั่งเช่ามีฤทธิ์กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน กลุ่มของคนไข้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ต่ำเช่นมีค่า ซี ดี สี่ น้อยกว่า สองร้อย ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นกัน เพราะอาจจะเกิดปัญหาการติดเชื้อราได้ ควรระมัดระวังปริมาณที่รับประทาน ขนาดบริโภคของผู้ใหญ่ อายุมากกว่า สิบแปด ปี ในแต่ละวันประมาณ สามถึงเก้า กรัมชงกับน้ำร้อน หรือประกอบอาหารขนาดการใช้ที่มากเกินไปอาจจะก่อเกิดผลเสียได้ การใช้ในหญิงมีครรภ์ หญิงในนมบุตรและในเด็กยังมีข้อมูลไม่เพียงพอห้ามใช้ในคนที่แพ้เห็ดคอร์ดิเซปผู้ป่วยที่มีอาการหลอดลมอักเสบเรื้อรัง และผู้ป่วยที่มีการเต้นของหัวใจผิดปกติ ฉะนั้นจึงควรระมัดระวังในการใช้ถั่งเช่า และควรมีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการใช้ถั่งเช่าในการรักษาโรคเพื่อความปลอดภัยและให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้บริโภค ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน ขอบคุณที่รับชมรับฟังหากมีประโยชน์โปรดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนเข้าใจกัน